ครับผมก็วันนี้ได้รับรางวัลนะครับผู้จัดรายการบันเทิงยอดเยี่ยมนะครับผมก็เป็นรายการวิทยุครับของชิว เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า ครับดีใจมากครับเอ่อเป็นดีเจมาเข้าสู่ปีที่เจ็ดครับแล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้รางวัลนี้ครับก็ตื่นเต้นมากครับตอนขึ้นไปรับรางวัลครับมันก็เป็นกำลังใจให้กับเราครับในการเป็นดีเจแล้วก็จัดรายการวิทยุต่อไปครับ ใช่ครับเป็นครั้งแรกครับในที่เกี่ยวกับวงการวิทยุนี่คือรางวัลแรกเลยครับดีใจมากครับ เป็นแรงผลักดันให้เรามากเลยครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ที่เรารักครับและเป็นอาชีพที่เรากว่าจะได้มาเป็นดีเจมันมันยากมากอะไรเงี้ยครับแล้ววันนี้มันมันมาถึงจุดที่เราเราได้รางวัลมันแบบมันมันตื่นเต้นมากจริงๆครับครับผม ครับผม แค่แค่แค่นี้เหรอครับเรื่องรางวัลแค่นี้เหรอครับครับผม เมื่อวานนี้ก็เป็น meeting วันเกิดนะครับของของจุ๋ยครับแล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปไปร่วมงานแล้วก็ไปเป็นพิธีกรให้ครับครับ สนุกสนานดีครับเมื่อวานนี้ก็มีทั้งแฟนคลับของของจุ๋ยเองที่ติดตามมาตั้งแต่แบบเขาเข้าวงการตั้งแต่แรกๆแล้วก็มีแฟนคลับบ้านคู่อะไรเงี้ยครับ พี เจ ที่ที่มาร่วมกันในงาน fan meeting ด้วยครับ ก็ happy อบอวลไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะแล้วก็ความสุขครับผม
ไพรอะไรให้
ก็ตามนั้นครับครับผม
ให้ไหมคะพี่พุฒ
เอ่อไม่มีแล้วครับเมื่อวานนี้ก็ก็ให้ดอกไม้ไปอะไรเงี้ยครับครับผม
หวานมาก
หวานหวานมันเป็นเหมือนแบบให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้คือจริงๆแล้วจุ๋ยเองเขาก็ได้มีโอกาสพูดความในใจกับแฟนคลับเขาที่มาแบบร้อยกว่าคนอะไรเงี้ยฮะมันก็มีแบบแฟนคลับร้องไห้ตัวคุณจุ๋ยเองก็ร้องไห้อะไรเงี้ยครับก็ก็มีการแบบปลอบกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดความในใจของเราต่ออีกว่า
มันเป็นมันเป็น feel feeling นะตอนนั้นครับผมใช่ครับครับ
เกิดมันมัน
งานวันเกิดครับงานวันเกิดงาน meeting จริงๆแล้วเมื่อวานเป็นพิธีกรใช่ ครับผมงานฟรีครับครับ
ไหมคะสำหรับ
ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับแล้วก็ให้มันเป็นเป็นไปตามโอกาสเป็นไปตามจังหวะของชีวิตมันครับผม มีดอกไม้ให้ครับดอกทิวลิปสวยงามช่อใหญ่โตมโหฬาร
ดอกไม้อย่างเดียวเหรอคะ
ครับผม
พี่จุ๋มคนที่ใช่ด้วยใช่ไหมพี่พุฒ
จริงๆแล้วคือเราเริ่มต้นเราเริ่มต้นคุยกันแล้วคิดว่ามันต้องมีบางอย่างที่ที่มันต้องใช่บ้างแหละหรือว่าคนสองคนมีอะไรที่มันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแฟนคลับว่าไงบ้างคะหลังจากสัญญาว่าเราจะดูแลเขาด้วยหัวใจ
กรี๊ดกราดครับครับผมยิ้มมีความสุขอะไรอย่างงี้ครับครับผม
แล้วเราแบบ ทำไงบ้างคะตอนนั้น
แล้วก็ไม่ทำไมก็ยืนเขินอยู่อยู่บนเวทีครับผมครับ
กับขอย้อนไปกับที่รางวัลไอ้ยของขวัญนิดนึงค่ะพี่เป็นไงบ้างครับปีนี้จุ๋ยแบบว่ามี
ครับ
request เลยไหมอยากอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีนะครับคือเอ่อตัวคุณจุ๋ยเองเขามีผมว่าเขามีครบทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็คงคงแบบเป็นอย่างอื่นที่ที่เราคงเติมให้เขาอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม นั่นแน่ คำถามปลายเปิดไม่ได้เลยนะพวกเราก็คงเป็นเป็นแบบเป็นกำลังใจเป็นความสุขหรือว่าเป็นอะไรที่เราพอจะจะช่วยได้ดีกว่าครับ ความสุขของกันและกันครับผม ก็เอ่อที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ก็ชัดเจนดีครับครับผมอืม ครับผมคิดยังไงก็ได้ครับ